สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง NT Life in Italy นะคะก็อยู่กับมนุษย์สะใภ้อิตาลีแห่งเมืองเวนิสค่ะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะมนุษย์จะพาเพื่อนๆนะคะมาเที่ยวตลาดนัด Noale กันนะคะ ซึ่งเป็นเมืองที่อยู่ไม่ไกลจากบ้านมนุษย์นะคะที่เมสเตรนะคะใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมนุษย์ก็ถึงแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าที่นี่มีตลาดมีอะไรกันบ้างนะคะ ที่นี่นะคะก็เป็นตรงใจกลางเมืองเลยนะคะ เมือง Noale นะคะ มนุษย์เคยผ่านแต่ว่าไม่เคยแวะเลยนะคะทุกคน ก็เป็นครั้งแรกนะที่มนุษย์มาเดินที่ตลาด แห่งนี้นะคะ ซึ่งมันยาวมากๆเลยค่ะ ก็เดี๋ยวมนุษย์จะพาสำรวจนะคะว่าที่นี่นะคะมันมีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ ซึ่งหลักๆเลยเนี่ยมนุษย์จะมาดูพวกเสื้อผ้าด้วยนะ เสื้อผ้าหรือของมือสองนะคะ จริงๆก็ไม่ใช่ของมือสองเราเป็นของมือหนึ่งนั่นแหละ แต่ว่ามันเป็นเสื้อผ้าที่แบบตกรุ่นตกอะไรแล้วอะนะ มีตลาดผลไม้ผักด้วยนะคะทุกคน ลักษณะก็คล้ายๆกับที่เมสเตรที่มนุษย์อยู่นะคะ แต่ก็มีความแตกต่างนะ อันนี้เมล็ดพันธุ์พืชค่ะทุกคน เมล็ดพันธุ์ผัก ไม่รู้ว่ามันก็ค่อนข้างแตกต่างนิดนึงนะ มีแบบว่าหน้าตาคนขายแปลกๆแบบไม่ได้เหมือนกับทางนู้นนะคะทุกคน ก็โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันมีอะไรให้มนุษย์ได้ซื้อบ้างนะคะ แต่ว่ามนุษย์มาก็สายแล้วนะ มันค่อนข้างที่จะตลาดวายแล้วอะค่ะทุกคน มีหมาด้วยตัวเบ้อเริ่มเลย หมากำลังดื่มน้ำมนุษย์มาถึงก็เกือบเที่ยงแล้วนะคะ อีกประมาณ ยี่สิบ นาทีก็เที่ยงแล้ว บรรยากาศช่วงนี้นะคะ ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะคะทุกคน ฤดูออทัมนะคะ หรือภาษาอิตาเลียนจะเรียกว่า autunno นะคะ เป็นช่วงที่สวยงามมากๆเลยนะคะ แต่ปีนี้ก็ต้องบอกว่ามนุษย์ไม่ได้ไปถ่ายรูปพวกต้นไม้ใบหญ้าเลยนะคะ เพราะว่าวันๆหนึ่งก็วุ่นวายทำแต่งานนะคะ นี่ค่ะ ของกระบะเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวมนุษย์จะมาลองดูนะคะ ว่ามีอะไร ให้มนุษย์ได้เลือกบ้างนะคะ มีตลาดปลาด้วยทุกคน ตลาดปลาตลาดสดนะคะ อือหือ เออตายแล้วแม่นุชมาออกมาข้างนอกมันหมดแล้วอะ โซนตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราย้อนกลับเข้าไปข้างในกันนิดหนึ่งนะคะ โซนข้างนอกเนี่ยมันเป็นพวก ผลไม้แล้วก็อาหารทะเลนะคะ ทะเลหลายร้านมากเลยนะคะ ที่บ้านแม่นุชเนี่ยมันจะเป็นโซนขาย ตลาดสดอย่างเดียวเลยนะคะ ก็จะเป็นตลาดประจำ นะคะทุกคน โอ้โหร้านนี้รองเท้าใหญ่มาเริ่มเลย เพียบเลยค่ะทุกคน รองเท้าเด็กรองเท้าคนโต โอ้โห ย่านรองเท้าเลยนะคะ โซนนี้ เยอะมาก ตรงนี้ร้านขายชีสนะคะทุกคน โซนชีส ตรงนี้มีร้านขายของเก่าด้วยค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า มีอะไรที่แบบว่าน่าสนใจบ้างนะคะ ช่วงนี้นะคะก็ เข้าสู่ เทศกาลคริสต์มาสแล้วนะคะ ก็จะมีพวกของเกี่ยวกับคริสต์มาสค่อนข้างเยอะนะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูตลาดคริสต์มาสด้วยนะคะ คิดว่าน่าเขาจะเริ่มจัดเดือนหน้านะคะ ปลายพฤศจิกายนนะคะ นี่นะคะ ผลของการมา มาสายนะคะ ก็จะไม่ค่อยมีตลาดอะไรให้เห็นนะคะทุกคน นี่น่ารักนะคะ เมืองเขาน่ารักมากเลยอะ มีน้ำไหลผ่านค่ะทุกคน เมืองน่ารัก นี่ค่ะ คือเมืองอิตาลีเนี่ยหลายเมืองมากนะคะ ในโซนที่แม่นุชอยู่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเตรวิโซก็ดีนะคะ แต่เตรวิโซแม่นุชยังไม่เคยพาไปนะคะทุกคน แต่มีโอกาสจะพาไป คือมันจะมีน้ำล้อมรอบนะคะ เวลาแบบว่าผ่านเมืองอะไรอย่างเงี้ย น้ำไหลผ่านเมือง เป็นบรรยากาศแบบน่ารักอะ เออ บรรยากาศดี เดินกันต่อค่ะ มนุษย์ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวดูซิว่าฝั่งนี้จะมีของที่มนุษย์ต้องการหรือไม่หรือไม่ คือจริงๆแล้วมนุษย์จะมาดูเสื้อผ้า ที่มันเป็นของที่ โละแล้วอะนะ เป็นกระบะนะคะทุกคน ซึ่งมนุษย์จะซื้อไปขายแหละ ขายในวินเทจนะคะ ตลาดสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะเส้นนี้ ยาวทั้งเส้นเลยเหมือนกันนะคะ เว้ยเพื่อนๆดอกไม้สวยมากๆค่ะ สีสันแบบว่า งดงามสวยงามมาก ช่วงนี้ พวกแฟชั่นก็สวยนะคะทุกคน สีขาวก็โอ้โห ดูดีดูดีนะคะโอ้เสื้อตัวนี้ น่ารัก สวยงาม จริงๆแล้วมนุษย์ก็ชอบหลากสีเหมือนกันนะคะ ขาวบ้าง แดงบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่เวลาซื้อจริงๆอ่ะ แม่นุชคิดว่าสีที่แบบว่าขายได้ดีที่สุดอ่ะ ขายต่อนะคะทุกคน เวลาเราจะคิดว่าเฮ้ย เราซื้อเสื้อ เสื้อโค้ทมาตัวหนึ่งเงี้ย นะคะ เสื้อ อ่า ที่มันขายดีที่สุดเนี่ย ขายได้ เออ ก็จะเป็นพวกสีน้ำตาล สีดำนะคะทุกคน เพราะว่ามันใส่ได้กับทุกชุดนะคะ แต่งตัวง่ายนะคะ ร้านเค้ก ชีสนะคะ ใกล้สุดแล้วนะคะ สุดตลาดแล้ว นู่น ส่วนคลิปวิดีโอนี้นะคะ มนุษย์ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ พามาชมบรรยากาศนะคะ ที่เมือง Noale นะคะ ก็ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง NT Life in Italy ให้มนุษย์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ ส่วนเพื่อนคนไหนที่มาเที่ยวเวนิสนะคะ แล้วก็อยากหาคนพาทัวร์พาเที่ยวนะคะ เพื่อนๆสามารถติดต่อมนุษย์ได้เลยนะ มนุษย์ก็รับพาทัวร์พาเที่ยว รับถ่ายภาพด้วยนะ ทักทายกันเข้ามาได้ที่ ไลน์นะคะ บี เค เค Venezia ค่ะ
ส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ